เอ่อ อ่านอ่านไม่ออก <laughs> สามชั่วโมงเราอยู่ที่นี่ อ๋อ <laughs> จริงหรือเปล่าพี่สีบาน <laughs> จริงหรือเปล่าอยู่อยู่ อยู่ก็ได้นะ เก๋อยู่ได้นะ <laughs> วันนี้ไม่ได้ไปไหน เดือดละเดือดละ <laughs> พี่สีบานบอกแหมล้อเล่นเธอก็จะเอาจริงอะนะ น้องเก๋น้องเก๋ ว่างไหม ว่าง ว่างตลอดสำหรับพี่สี <laughs> แต่ตอนพิมพ์เนี่ยไม่ค่อยอยากจะพิมพ์ พิมพ์ไม่ตาไม่ค่อยดีพิมพ์ไม่ทัน ฟังอย่างเดียวค่ะ ฟังอย่างเดียว นี่นะคะ เดือดแล้วนะคะ เก๋เปิดจนเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเก๋จะตักใส่ ใส่ถ้วยนี้นะคะ ชามใหญ่ ชามใหญ่ เปิดให้มันให้มันร้อนสักนิดหนึ่ง เพราะว่าเมื่อกี้เราคนไปคนมานะคะ นี่ ใส่ ใส่ถ้วยนี้เลยแหละ ปิดก่อน ปิดก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวคุยเพลิน นี่นะคะ ต้มกะทิปลาสลิดนะคะ ปลาเค็มทอดนะคะ ปลาสลิดทอดนะคะ นี่ อืม น่ากินมาก ขอบอก น่ากินสุดๆ นี่นะคะ เครื่องเคียงก็ไม่มีอะไรมากนะคะ มีหอม หอมแดง ใบมะดัน หรือว่าจะเอาเป็นใบ มะขามอ่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ น้ำส้มมะขาม เพราะว่าใบมะดันมันก็ไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่หรอก นี่ อืม มองเห็นไหมคะ <laughs> พยายามจะมอง จะให้มองเห็น มันก็จะมองไม่เห็น นี่ น้ำเนี่ยซดอร่อยมาก ขอบอกเลย เราไม่ทิ้งนะคะ น้ำเนี่ย ของดีมีประโยชน์ ขอบอกเลย อืม น้ำเนี่ย นี่ พอแล้ว อันนี้เดี๋ยวจะกิน <laughs> เดี๋ยวจะกินนะคะ นี่นะคะ ได้แล้วนะคะ หนึ่ง สองตัวนะคะ สองตัว อืม น่ากินนะ น่ากินไหมคะ อืม อร่อยอร่อย นี่นะคะ ต้มกะทิปลาสลิดนะคะ ปลาสลิดเราก็เอาไปทอดก่อนนะคะ ทอดพอเหลืองพอพอไม่ให้มันเละอะพอเหลืองๆนะคะ แล้วเราก็มาทำต้มกะทิปลาสลิดนะคะ อืม เสร็จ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  เสร็จแล้วค่ะ ขอบอกเลยว่ามันอร่อย <laughs> มันอร่อยนะคะ อืม ขอบคุณนะคะ คุณเคน คุณเคนพนมไพร <laughs> ต้มกะทิปลาสลิดแซ่บๆ อืม เยี่ยมเลย สุดยอด นี่นะคะ เลื่อนไปเลื่อนมา <laughs> สรุปยังไงเนี่ย เลื่อนไปเลื่อนมา ขอบคุณนะคะ คุณเคน มาทันทันทัน พี่เก๋ดีจ้า <laughs> สวัสดีทุกคนครับผม จากคุณเคนนะคะป้าควร น้องดานะคะ คุณพรรู้แล้วพรุ่งนี้ทำอะไรกินครับ นั่นนะสิพรุ่งนี้ เป็นเมนูที่ที่บอกใครไม่ได้เลย เพราะว่าแต่ละวันน่ะ อย่างวันเนี้ยคิดได้ตอน ตอนแรกจะทอดหมูยอ ปรากฏว่าหมูยอพี่เขายำแล้วยำหมูยอเสร็จก็เฮ้ยมีปลาสลิดจะทอดปลาสลิดกินกับข้าว เดินไปเดินมาเห็นเห็นอะไรนะ <laughs> เห็นใบมะดัน ก็เลยเอามาต้มต้มกะทิปลาสลิดใส่ใบมะดัน นี่ เมนูสุดยอดไหม <laughs> เมนูที่แบบว่าบอกใครไม่ได้ ไม่ได้คิดล่วงหน้านะคะ คิดไม่ได้เลยล่วง